กุ้งทอดซอสมะขามมาแล้ว อืมกุ้งปลาหมึก
เขาใช้เห็ดฟาง
มีเห็ดฟางด้วย อ่า กินเลย อร่อยอ่ะนะ
อร่อย
จิ้มซอสมะขามหางมันก็กินได้นะ หางมันกรอบ ยำวุ้นเส้นโบราณรสจัด มาแล้วน่ากินมาก หมูปลาพริกเกลือรสจัด อือหือ อือหือ วันนั้นก็มาสองรอบ วันนี้ก็มาซ้ำอีก วันนั้นมาเช้าเย็นเลยนะ วันนี้ก็มากินอีก อร่อย ชอบรสจัดอะบอกเขารสจัดนี่คือได้หมดแล้วเมื่อกี้ชิมหมดแล้ว อือหือโอ้ย พริกแบบเต็มเลยนะ เต็มเต็มช้อน อืม โอ้ย อืม โอ้ยปลาชิ้นเบ้อเร่อ อืม อืม
อืม
อืมยำวุ้นเส้น เส้นเหนียวหนึบ ไม่เละ
อืม
อืม อืมยำวุ้นเส้น อืม
เครื่องเขาเยอะดี
อืม อืม ตัวใหญ่อะดูดิมันล้นช้อนเลยนะ
อืม
แล้วหางคือกินได้เลยหางกรอบ ได้เลยอร่อยมาก อืม
อืม ร้อน
โหตัวใหญ่เนี่ย
อืม
กุ้ง นี่ ตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่มาก อืม
เขาชอบกุ้งทอด
อืมอร่อย